สวัสดีนะครับเพื่อนๆ ผมชื่อนายทศพลผูกเกษรนะครับ วันนี้นะครับก็จะมาสอนเพื่อนๆ เปลี่ยนขอบหน้ากระดาษ เจ้าตัวโปรแกรม Microsoft Word นะครับให้เป็นรูปแบบที่สวยงามนะครับ ขั้นแรกเลยเนี่ยก็ขอให้เพื่อนๆเนี่ยเข้าไปที่เจ้าตัวโปรแกรม Microsoft Word เลยครับ นี่ครับ เมื่อเพื่อนๆเข้ามาเจ้าในเจ้าตัวโปรแกรม Microsoft Word แล้วเนี่ยเพื่อนๆก็จะได้พบกับหน้าแรกนะครับ ซึ่งมีแถบเครื่องมือมากมายเลยให้เราเลือกนะครับ แต่การที่จะไปเปลี่ยน เจ้าขอบหน้ากระดาษให้เป็นรูปแบบที่สวยงามนะครับ ก็ให้เพื่อนๆนะครับ สังเกตที่แถบด้านบนเลยครับ มันจะมีหน้าแรกแทรกเค้าโครงหน้ากระดาษมากมายเลยนะครับ ก็ให้เพื่อนๆเนี่ยเข้ามาคลิกที่แถบเค้าโครงหน้ากระดาษนะครับ แล้วก็สังเกตตรงกลางนะครับ ก็จะมี เส้นขอบของหน้านะครับ ก็ให้เพื่อนๆเลือกเข้าไปเลย คลิกเข้าไปเลยครับ นี่ครับ เพื่อนๆก็สามารถเลือกได้เลยว่าเส้นขอบของหน้าเพื่อนๆเนี่ยจะให้เป็นแบบไหนนะครับ ถ้าเป็นแบบแรกนะครับ ก็ กล่องครับ อ่า เพื่อนๆก็สามารถเลือกเส้นได้ว่าจะให้เป็นเส้นตรง เจ้าตัวกล่องเนี่ยก็คือเป็นกรอบของหน้าธรรมดาธรรมดานี่แหละครับ ที่เป็นเส้นเนี่ย เพื่อนๆก็สามารถเลือกได้เลยว่าจะให้รูปแบบของเส้นนั้นเป็นแบบไหน อ่า แต่ผมเลือกแบบนี้นะครับ ความกว้างนะครับ ก็ เห็นไหมครับ มันก็จะมี ตัวอย่างบอกนะครับว่าเมื่อเราเลือกไปแล้วเนี่ย เจ้ารูปแบบของหน้ากระดาษเหล่านั้นจะเป็นอย่างไรนะครับ เลือกสีได้ครับเพื่อนๆ ผมเลือกสีเขียว เห็นไหมครับ กดตกลงเลยครับ เห็นไหมครับเพื่อนๆ เพื่อนๆก็จะได้ขอบหน้ากระดาษที่สวยๆนะครับ ไม่ใช่เป็นกระดาษเปล่าโล้นๆนะครับ อ่ะ ผมจะสอนแบบ ต่อไปนะครับ ก็ให้เพื่อนๆกดเหมือนเดิมเลยครับ เส้นของหน้า เมื่อกี้เนี่ยเราเป็นเส้นธรรมดาไปแล้วใช่ไหมครับ ต่อไปเนี่ยก็จะเป็นแบบสามมิติบ้างโดยการให้เพื่อนๆเนี่ยเลือกตรงตัวไอคอนสามมิตินะครับ เลือกเส้นต่างๆที่ชอบเลย เลือกสีเลยครับ เห็นไหมครับ เพื่อนๆอาจจะใส่การแรงเงาด้วยก็ได้ ตกลงเลยครับ นี่แหละครับ เพื่อนๆก็จะได้เส้นขอบหน้ากระดาษที่ มีสีสันที่สดใสขึ้นมานะครับ ต่อไปเนี่ยผมก็จะสอนเพื่อนๆในการทำเส้นขอบหน้ากระดาษที่เป็นรูปภาพนะครับ โดยการที่กดเข้ามาเหมือนเดิมเลยครับ แล้วก็เลือกที่งานศิลป์เลยครับ เห็นไหมครับ สังเกตตรงกลางนะครับ ตรง คอลัมน์ลักษณะนะครับ แล้วก็เลือกงานศิลป์เลยครับ เพื่อนๆก็จะ เห็นรูป งานศิลป์ต่างๆมากมายนะครับ ให้เพื่อนๆเลือกในรูปที่ตัวเองชอบเลย ผมขอเลือกเป็นรูป ไอศครีมนะครับ เค้กก็ได้ครับ อ่าเค้ก นะครับ แล้วก็เพื่อนๆเนี่ยสามารถเลือกความถี่ของรูปได้โดยการคลิก เพิ่มลดตรงความกว้างนะครับ ถ้าความกว้างยิ่งมากเนี่ย เจ้ารูปเนี่ยก็จะใหญ่แล้วก็น้อยนะครับ ถ้าความกว้างน้อย เจ้ารูปเนี่ยก็จะเล็กและก็มีความถี่มากนะครับ ผมขอเลือกสักยี่สิบนะคะ แล้วก็ เพื่อนๆสามารถเลือกได้ว่า ไอ้เจ้ากรอบเนี้ยสามารถใช้ทั้งเอกสารเลยคือทุกหน้า ไม่ว่าเพื่อนๆจะพิมพ์งานกี่หน้าก็ตาม หรือว่าจะเป็นแค่ส่วนนี้คือหน้านี้เท่านั้นนะครับผมขอเลือกทั้งเอกสารเลย แล้วกดตกลงครับ เห็นไหมครับเพื่อนๆเพื่อนๆก็จะได้ ขอบหน้ากระดาษที่สวยๆนะครับ สามารถนำไปประยุกต์ใช้กับการ present งาน การสร้าง portfolio หรือการสร้างงาน การพิมพ์งาน การทำรายงานได้นะครับ ผมก็หวังว่าการเปลี่ยนเจ้าขอบหน้ากระดาษของเจ้าตัวโปรแกรม Microsoft Word ในในครั้งนี้นะครับ จะเป็นประโยชน์ต่อเพื่อนๆไม่มากก็น้อยนะครับ ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์ต่อการทำงานของเพื่อนๆนะครับทำให้ผลงานของเพื่อนๆเนี่ยดีขึ้นแล้วก็ประสบความสำเร็จมากยิ่งขึ้นนะครับผมก็ขอจบการนำเสนอการสอนการเปลี่ยนขอบหน้ากระดาษของโปรแกรม Microsoft Word แต่เพียงเท่านี้ ขอบคุณครับ